เพราะเพราะปกติจะไม่ไม่ไม่มีปัญหาอย่างนี้ผิวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นู่นครับลูกนู้นแน่นอนเลยครับ
ทำแม่ดีหมดตกลงไปแล้วมันก็
แน่นอน นำโพรงมาเรียตกตรงนี้
จะกดไม่ได้แล้วนะ
แน่มาเรายังมา
กินแล้วมาน้อยน้อยหนาเนี่ย
เดี๋ยวมันหล่นลงไปกดไม่ได้
เออเดี๋ยวอย่าอย่าให้มันหล่นเลย
มันก็
ต้นต้น
เออหล่นไม่ได้
แม่ดี
เดี๋ยวหล่นก็ไม่รู้จัก
ยอดยอด
โอ้เจ็บปาก
เมียเนี่ยช่องสามโมง
โอ้โอ้โอ้โอเค
หรือสุกกำลังกิน ไอ้แบบเหลืองๆนู้นมันมันมันงอมไปเหรอหรือไง
เออใช่ครับมัน
หมุนกันอะไร
กลัวมันจะมีมีเป็นหนอนมากกว่าแบบนี้
โอ้โห
อืมได้อยู่
เรียง